Good morning, brothers and sisters, and welcome to a Daily Gospel Truth.
สวัสดีนะคะพี่น้องทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
If you are listening to this teaching from outside of Thailand, do let us know.
ถ้าคุณกำลังศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกับเราในเช้านี้แล้วคุณไม่ได้อยู่ในประเทศไทยยังไงบอกเรานิดนึงนะคะว่าคุณอยู่ที่ไหน
It's always encouraging for us to know how our teaching ministry is impacting lives all over the world.
ก็ถือว่าเป็นพระพรและเป็นกำลังใจให้กับเราเสมอเมื่อเราได้ทราบว่าพันธกิจรับใช้ด้านการสอนของเราที่นี่เนี่ยสามารถเป็นพระพรให้กับคนทั่วโลกได้
And also wanted to let you know today
แล้ววันนี้เองก็อยากจะแจ้งให้คุณได้ทราบว่า
that we have church in Chiang Mai,
เรามีคริสตจักรอยู่ที่เชียงใหม่
in Chiang Rai,
ที่เชียงราย
in Nakhon Sawan, and in Bangkok.
ที่นครสวรรค์และก็ที่กรุงเทพ
So if you're in any of these cities
ถ้าคุณอยู่ในจังหวัดเหล่านี้
and you're looking for a local church to be part of,
แล้วคุณเองกำลังมองหาคริสตจักรที่อยากจะไปนมัสการพระเจ้าเป็นประจำเป็นคริสตจักรแบบบ้านของคุณเป็นคริสตจักรประจำของ คุณ
we want to invite you to be part of this family.
เราเองก็อยากที่จะเชิญชวนให้คุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกครอบครัวของเรา
But if you're already part of a good local church,
แต่ถ้าคุณเองเป็นสมาชิกอยู่ในคริสตจักรท้องถิ่นอยู่แล้ว
stay committed there.
ก็อยากจะหนุนใจให้คุณเนี่ยมีส่วนร่วมกับคริสตจักรแห่งนั้น
Be faithful there.
แล้วก็ให้คุณซื่อสัตย์ในการที่จะรับใช้แล้วก็อยู่ในคริสตจักรแห่งนั้น
Support your leaders
ให้การสนับสนุนกับผู้นำของ คุณ
and be part of what God is doing in our world.
แล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมกับสิ่งต่างๆที่พระเจ้ากำลังทำอยู่ในโลกของเรา
All right, so let's go to our scripture for today.
ให้เรามาดูในข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ด้วยกันนะครับ
Today we will look at Ephesians 2:14.
วันนี้เราจะมาดูในเอเฟซัสบทที่2ข้อ14
For he himself is our peace, who has made both one and has broken down the middle wall of separation.
เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นสันติสุขของเราเป็นผู้ทรงกระทำให้ทั้งสองฝ่ายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและทรงรื้อกำแพงที่กั้นระหว่างทั้งสองฝ่ายลง
You know, this can be interpreted in two ways.
ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เราสามารถจะตีความหมายออกมาได้ในสองทางด้วยกัน
One, that now there's, because of the gospel, there's no longer Jew or Gentile.
ในทางหนึ่งก็คือเป็นเพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นตอนนี้จึงไม่มีคนต่างชาติหรือคนยิว
In the early days, before the finished work of Jesus Christ, there was a big separation.
ในยุคสมัยก่อนก่อนการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ก็จะมีการแบ่งแยกกันอย่างยิ่งใหญ่
The Jewish people saw the Gentiles as unclean.
เพราะว่าคนยิวเขาก็จะมองดูว่าคนต่างชาติเป็นคนที่ยังมีมลทินอยู่
They would not hang out with them. They would not even eat together with them.
เขาก็จะไม่รับประทานอาหารร่วมกันกับเขาจะไม่คบค้าสมาคมกัน
Because they believed that they served the one true God and the Gentiles did not.
เพราะเขาเชื่อว่าคนยิวเนี่ยเป็นผู้ที่รับใช้พระเจ้าที่เที่ยงแท้เพียงองค์เดียวแต่คนต่างชาติไม่ได้นับถือพระเจ้าแบบเขา
But now Paul is revealing to them that because of the gospel, That wall of separation has been torn down.
และจากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เปาโลก็ได้เปิดเผยกับพวกเขาว่าเป็นเพราะว่าข่าวประเสริฐตอนนี้เนี่ยจึงไม่มีกำแพงใดที่จะมากั้นขวางระหว่างคนสองคนนี้อีก
Even the Jews have to be saved by grace,
เพราะว่าแม้แต่คนยิวเองก็ต้องได้รับความรอดโดยพระคุณของพระเจ้า
and the Gentiles have to be saved by grace.
แล้วคนต่างชาติเองก็จะได้รับความรอดโดยผ่านทางพระคุณของพระเจ้าเหมือนกัน
So the ground is equal or level at the foot of the cross.
ดังนั้นที่ด้านล่างของกางเขนพื้นที่หรือที่ดินตรงนั้นนั้นมีความเท่าเทียมกัน
Race does not matter anymore.
จะไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นวรรณะหรือเผ่าพันธุ์อีกแล้ว
What matters is our faith in Jesus Christ.
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความเชื่อของแต่ละคนที่มีในพระเยซูคริสต์
The gospel of Jesus Christ
ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
is the key to unity.
เป็นกุญแจที่จะทำให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียวกัน
Is the key to honoring one another.
เป็นกุญแจที่จะทำให้เรานั้นให้เกียรติต่อซึ่งกันและ กัน
Is the key to lifting up one another.
เป็นกุญแจที่จะช่วยให้เราคอยหนุนใจซึ่งกันและกัน
Because we don't see other race as below us.
เพราะเราไม่ได้เห็นว่าคนที่นับถือเชื้อชาติอื่นนั้นเนี่ยต่ำกว่าเรา
Or we don't feel like we are below other races.
หรือเราเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าเรานั้นต่ำกว่าเชื้อชาติอื่น
The gospel removes that kind of belief system.
เพราะว่าข่าวประเสริฐได้ขจัดเอาความเชื่อแบบนี้ออกไป
Because we were all sinners.
เพราะว่าเราทุกคนเคยเป็นคน บาป
And now we are all saved by the grace of our great God.
แล้ว ตอนนี้เราทุกคนเองก็ได้รับความรอดโดยพระคุณจากพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
And I really believe this problem of racism that we have in the world.
ผมเชื่อแบบนี้จริงๆนะครับว่าปัญหาในเรื่องของการแบ่งแยกชนชั้นวรรณะหรือเชื้อชาติต่างๆที่เราเห็นเกิดขึ้นในโลกของเรานี้
And then we have this class system in our societies.
และในสังคมของเราก็มีการแบ่งชนชั้นวรรณะกัน
And people look down on other people.
ผู้คนก็มักจะดูถูกคนอื่นว่าคนอื่นนั้นต่ำกว่าตัวเอง
Maybe because of their race, financial status, educational background, whatever it is.
อาจจะเป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องของสถานะทางสังคมสถานะทางการเงินหรือว่าอาจจะจากเชื้อชาติที่ไม่เหมือน กัน
And all this separation creates problems in our world.
การแบ่งแยกกันตรงนี้มันเลยทำให้เกิดปัญหามากมายในโลกของเรา
When we look back at history,
เมื่อเรามองย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์
one race has tried to eliminate and kill other races.
เราก็จะเห็นว่าเชื้อชาตินี้พยายามที่จะไปกวาดล้างอีกเชื้อชาติหนึ่งให้หายไปเลย
That's because they believe that they're higher than these races. These races are not true human beings.
เพราะเขาเชื่อว่าเชื้อชาติของเขาอยู่สูงกว่าอีกเชื้อชาติหนึ่งแล้วเชื้อชาติที่ไม่เหมือนกันกับเขานั้นน่ะก็ไม่ควรจะมีชีวิตเป็นมนุษย์อยู่
In the past, we have seen slavery.
ในอดีตที่ผ่านมาเราก็เห็นว่ามีระบบทาสด้วย
And that's because people believe that these people are below them.
เพราะว่าคนเหล่านี้ก็เชื่อว่ามีกลุ่มบางคนที่ต่ำกว่า เขา
But you know who Remove slavery in these societies?
แล้วคุณรู้ไหมครับว่าใครเป็นผู้ที่ล้มเลิกระบบทาสในสังคมของเรา
It's the believers in Jesus Christ.
ก็คือผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์
Wherever the gospel has gone,
ไม่ว่าที่ไหนที่มีการประกาศข่าวประเสริฐ
the status of women have been lifted up.
ผู้หญิงเองก็ได้รับการยกสถานะให้มีความเท่าเทียม กัน
The class system has been broken.
หรือว่าระบบชนชั้นวรรณะต่างๆนั้นก็ล้มเลิกไป
In your local church,
ในคริสตจักรท้องถิ่นของคุณ
you see both educated and uneducated eating together, serving God together.
คุณก็จะเห็นว่าคนที่มีการศึกษาและไม่มีการศึกษานั้นรับประทานอาหารร่วมกันรับใช้พระเจ้าร่วมกัน
You see, people from different races living together as brothers and sisters in Christ.
แล้วคนที่มีเชื้อชาติที่แตกต่างกันเองก็อาศัยอยู่ด้วยกันในฐานะที่เป็นพี่น้อง กัน
So I believe, as the scripture says,
ผมเชื่ออย่างที่พระคัมภีร์เองได้บอกเอา ไว้
that the gospel is a solution to all our societal problems.
ว่าข่าวประเสริฐนั้นถือว่าเป็นคำตอบสำหรับทุกปัญหาในสังคมของเราเลย
And that's why the best thing we can do for our society
แล้วสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถจะทำให้กับสังคมของเรา ได้
is to bring people into the gospel of Jesus Christ.
ก็คือการประกาศข่าวประเสริฐกับผู้คนเพื่อจะให้เขานั้นเชื่อในพระเยซูและจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ เรา
And I believe that when there is such honor and great unity among us,
และผมเชื่อว่าเมื่อพวกเราเองเนี่ยมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
there will be less evil,
มันก็จะมีความชั่วร้ายน้อยลง
and we'll be able to be a blessing to one another.
แล้วเราจะสามารถเป็นพระพรให้กับซึ่งกันและกันได้อย่างแท้จริง
Another side of the scripture
แล้วก็อีกด้านหนึ่งของการตีความหมายจากข้อพระ คัมภีร์นี้
is that we were separated from God because of sin.
คือก่อนหน้านี้เราเคยถูกแยกออกจากพระเจ้าเนื่องจากเป็นเพราะความบาป
Right? There was a wall called sin between us and the holy God.
จึงมีกำแพงที่เรียกว่าเป็นความบาปนั้นกั้นขวางระหว่างเรากับพระเจ้า
But Jesus came.
แต่พระเยซูคริสต์นั้นได้เสด็จมา
He took our sins upon himself.
พระองค์เองได้รับเอาความบาปของเราทั้งหมดไปไว้กับพระองค์
He defeated sin.
และพระองค์เองได้ทรงปราบความบาปนั้นให้พ่ายแพ้ไป
And he broke that wall down
พระองค์จึงได้ทำลายหรือว่ารื้อกำแพงนี้ลง
so that man and God can now be reconciled.
เพื่อที่ตอนนี้มนุษย์กับพระเจ้าจะได้กลับมาคืนดีกัน
We have to remember that it was not God that walked away from man. It was man who walked away from God.
แต่เราต้องจำตรงนี้ไว้เสมอนะว่าพระเจ้าไม่ได้เป็นผู้ที่เดินหันหลังให้กับมนุษย์เลยแต่มนุษย์ต่างหากที่ตัดสินใจอยากจะแยกทางจากพระเจ้าเอง
It was man's fall.
เป็นการทำผิดการล้มลงของ มนุษย์เอง
It was not because God rejected man.
ไม่ใช่เพราะว่าพระเจ้าปฏิเสธมนุษย์
But God is perfectly holy.
พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงบริสุทธิ์อย่างเต็ม เปี่ยม
And he cannot fellowship and have relationship with sinners.
พระองค์จึงไม่สามารถที่จะมีความสัมพันธ์กับคนบาปได้
But he did not give up.
พระเจ้าก็ไม่ได้ถอดใจยอมแพ้นะ
He sent his son,
พระเจ้ายังส่งพระบุตรของพระองค์มา
allowed his son to be punished for man's sin.
และอนุญาตให้พระบุตรของพระองค์นั้นถูกลงโทษเพราะความบาปของมนุษย์
And in his wisdom,
แล้วในสติปัญญาของ พระองค์
by the power of the Holy Spirit,
ด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์
he transferred Jesus' righteousness into
พระเจ้าจึงได้ถ่ายโอนความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์เข้ามาไว้ในชีวิตของ เรา
So that we can stand in the presence of God.
เพื่อที่เราเองจะมีสิทธิ์เข้าไปยืนอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้า
We can walk with God. We can have a face-to-face conversation with God.
สามารถที่จะเดินกับพระเจ้า สามารถที่จะคุยกับพระเจ้าได้ทุกวัน
This is what it means when the scripture says, Jesus is our peace.
และนี่คือความหมายที่ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกว่าพระเยซูทรงเป็นสันติสุขของเรา
Because the word peace, eirene in Greek,
เพราะว่าคำว่าสันติสุขตรงนี้ในภาษากรีกใช้คำว่าไอเรเน่
one of the meanings is two things that were separated are now joined together again.
ความหมายอย่างหนึ่งก็คือสองอย่างที่เคยแยกจากกันไปตอนนี้เนี่ยได้กลับมาคืนดีแล้วก็เป็นมิตรต่อกันแล้ว
This is the core truth of the gospel.
ตรงนี้ก็คือแก่นแท้ของข่าวประเสริฐ
Reconciliation with God through Jesus Christ.
การที่มนุษย์ได้สามารถกลับมาคืนดีกับพระเจ้าโดยผ่านทางการเสียสละชีวิตของพระเยซูคริสต์บน กางเขน
And let me remind you this,
และผมเองก็อยากจะขอย้ำกับทุกคนอีกครั้งหนึ่ง
that now, because of Jesus,
ว่าตอนนี้เป็นเพราะพระเยซู
God is not far away.
พระเจ้าจึงไม่ได้อยู่ห่างไกลจากเรา เลย
There's no wall between you and God.
ไม่มีกำแพงที่กั้นขวางระหว่างคุณกับพระเจ้า แล้ว
In fact, God is as close as He can be. He lives on the inside of you by the Holy Spirit.
คือพระเจ้าตอนนี้เนี่ยอยู่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้คือพระองค์อยู่ในเราโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณ บริสุทธิ์
He's so close to you that even when you whisper, He can hear you.
พระเจ้าอยู่ใกล้ชิดคุณมากต่อให้คุณกระซิบหรือพูดในใจพระเจ้ายังได้ยินคุณเลย
He's so close to you that you can hear Him in your heart, in your mind.
และพระองค์ก็อยู่ใกล้ชิดกับคุณมากคุณจึงสามารถได้ยินสิ่งที่พระองค์สื่อสารกับคุณผ่านทางหัวใจของคุณและความคิดของ คุณ
There is no separation
มันจะไม่มีการแยกจากกันอีก
between you and God,
ระหว่างคุณกับพระเจ้า
now and forevermore.
ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้แล้วก็ตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์กาล
I also want to remind you based on this scripture
และจากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ผมเองก็อยากที่จะย้ำกับทุกคนอีกครั้งหนึ่ง
that the key to peace in our soul
ว่ากุญแจที่จะทำให้สันติสุขเนี้ยคงทำงานอยู่ในจิตใจของเราอย่างสม่ำเสมอ
is peace with God.
ก็คือการที่คุณได้รู้ว่าคุณมีสันติภาพกับพระเจ้าแล้ว
Every human being I know desires peace in their soul.
มนุษย์ทุกคนเท่าที่ผมรู้จักมาต้องการสันติสุขในใจ
And they think that if they can have enough money, they will have peace.
และบางครั้งเขาก็เข้าใจผิดคิดว่าถ้าเขามีเงินมากพอเขาก็คงจะมีสันติสุขในชีวิต
And they find that money and there's still no peace.
แต่วันหนึ่งเมื่อเขาได้พบกับเงินที่มากพออย่างที่เขาคิดแล้วเขาก็ยังไม่เห็นสันติสุขเกิดขึ้นในชีวิต
If they marry someone beautiful or handsome,
และเขาคิดว่าถ้าเขาได้แต่งงานกับคนที่หน้าตาดีๆรูปหล่อสวยงาม
they will have peace.
เขาก็คงจะมีสันติสุข
But they find out it's not true.
แต่ในที่สุดเขาก็พบว่ามันไม่ จริง
They think if they find success and fame and name, they will have peace.
เขาคิดว่าถ้าเขาประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเขาคงจะมี สันติสุข
But they find it's not true.
แต่ในที่สุดเขาก็พบว่ามันไม่ได้เป็นจริงตามนั้นเลย
Why is that?
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ
Because only God
เฉพาะพระเจ้าเท่านั้น ไง
can give us peace.
ที่จะให้สันติสุขแบบนี้กับเราได้
Right? So when you understand and know
เมื่อคุณเข้าใจแล้วก็รู้
that Jesus came, died on the cross for us,
ว่าพระเยซูเสด็จมาพระองค์ยอมสิ้นพระชนม์บนกางเขนเพื่อเรา
and reconciled us to our Heavenly Father,
และพระองค์เองก็นำเรากลับมาคืนดีกับพระบิดาแห่งฟ้า สวรรค์
and you have that relationship with God,
แล้วคุณเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีแบบนั้นกับพระเจ้า
that is the key to having peace in your soul.
ตรงนี้คือกุญแจที่จะทำให้คุณได้เห็นสันติสุขทำงานในจิตใจของคุณ
That is the key.
นั่นคือกุญแจ
And people don't even know what they're looking for.
และผู้คนจริงๆเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทุกวันนี้เขากำลังแสวงหาอะไรอยู่
They know what they desire.
เขารู้ว่าเขาอยากได้อะไร
They know how they should feel.
และเขารู้ว่าจริงๆลึกๆในใจเขาควรจะรู้สึกยังไง
And they think that they're looking for something else, but actually they're looking for God.
และเขาก็คิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันน่าจะเป็นวัตถุสิ่งของแต่จริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่เขาปรารถนาในใจนั้นคือพระเจ้าต่าง หาก
Brothers and sisters, no matter who it is or where they live in the world,
ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครอยู่ที่ไหนในโลกนี้ก็ตาม
every heart is seeking for God.
หัวใจของทุกๆคนกำลังแสวงหาพระเจ้าอยู่
But they don't know it.
เพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ ไงว่าสิ่งที่เขาแสวงหานั้นคือพระเจ้า
See, they don't know it. And when we know Jesus Christ,
เมื่อเราเองได้รู้จักกับพระเยซู คริสต์
and when we know what God has done for us,
เมื่อเราได้รู้ถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงทำให้เรา
there's peace in our life
มันก็จะมีสันติสุขที่เกิดขึ้นใน ชีวิตของเรา
that is simply supernatural.
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติเหลือเกิน
And because it is supernatural,
และเป็นเพราะว่ามันเหนือธรรมชาติ
even when we don't see the things we want to see in the physical realm,
ถึงแม้ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เห็นสิ่งต่างๆที่เราอยากจะเห็นเกิดขึ้นในโลกฝ่าย กายภาพ
we can still have peace.
เราก็ยังมีสันติสุขอยู่ในใจของเรา ได้
And that peace
แล้วสันติสุขนี้
keeps us in a place of confidence
ก็ยังทำให้เรานั้นมีความมั่นใจและมีความหวัง
and hope that we will see the blessings of God in every area of our lives.
ว่าเราจะได้เห็นพระพรของพระเจ้าเกิดขึ้นในทุกด้านของชีวิตเราอย่างแน่นอน
We have the best thing ever.
เรามีสิ่งที่ดีที่สุดอยู่ในชีวิตของเรา
We have the gospel of peace.
เรามีข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for this day.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวัน นี้
We thank you that your peace guides us,
เราขอบคุณที่สันติสุขของพระองค์นั้นนำทางเรา
floods our hearts,
ท่วมท้นอยู่ในหัวใจของเรา
and we thank you
และเราขอบคุณพระองค์
that today will be a fruitful day.
ที่วันนี้จะเป็นวันที่ดีและเกิดผลของเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, have a blessed day. We'll see you again.
ขอให้วันนี้เต็มล้นไปด้วยพระพรนะครับและพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่